สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับ ไปรับชมกันต่ออีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็น Honda CRV Diesel ต้องบอกว่า CRV Diesel เนี่ยหลักๆ ก็จะเจอปัญหากันไม่กี่ข้อนะครับ ที่ทางร้านเคย service ที่แน่ๆก็คือเป็นระบบ DPF ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงคันนี้ นะครับ อย่างที่เราเคยทำคลิปไปแล้ว CRV Diesel ท่อร่วม ID ไม่ได้มีเขม่าอะไรเหมือนกับ CX-5 นะครับ ไม่เหมือนดีเซล Common Rail ในหลายๆ รุ่น ก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปแล้วกันไม่ต้อง service อะไรเยอะ แต่อย่างที่เราเห็นในตอนนี้นะครับ สัญญาณเตือน check system ขึ้นแบบนี้ แล้วมีรูปอย่างเงี้ย เป็นเหมือนอะไรวิ่งผ่าน สักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นรูปสาม โค้งๆเหมือนลมพ่นเห็นไหมแล้วมีเครื่องหมายตกใจ สัญลักษณ์เนี้ยก็คือเตือนแหละครับว่าระบบ DPF เนี่ย นะครับหรือตัวกรองอนุภาคอ่ะแล้วแต่คนจะแปลกันแล้วกัน สัญญาณแบบนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นสัญญาณสากลและใน Hyundai Staria ก็มีขึ้นกันแบบนี้นะครับ ถ้าเขาขึ้นแบบนี้เนี่ย แล้วแต่คู่มือของรถในแต่ละรุ่นครับนะส่วนมาก basic สุดก็คือเขาจะแนะนำให้คุณเอาไปขับรถ ใช้รอบเครื่องยนต์ประมาณสัก 2,500 รอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นระยะทางต่อเนื่องกันประมาณสัก 30 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะหรือจนกว่าไฟจะดับ ซึ่งบางครั้งมันก็ไม่ดับ นะครับแต่มันก็เป็นสิ่งที่ลองทำได้ไม่ผิดอะไร แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ในเคสของ CRV แบบนี้เนี่ยถ้าขึ้นแบบนี้แล้วไม่หายหรอกครับ แล้วด้วยเลขไมล์นะครับ 188,000 กิโลเมตรแล้วเนี่ยเป็นเลขไมล์ที่ค่อนข้างสูง ระบบ DPF เนี่ยจากข้อมูลที่เรา service รถลูกค้ามาเนี่ยมันไม่มีในคู่มือหรอกนะครับ แนะนำกันล้างระบบ DPF เนี่ยทำกันที่ประมาณแสนโลบวกลบขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับ พฤติกรรมการขับคืออะไรคุณขับรถติดประจำบางทีแสนโลรอไม่ได้ครับ บางคันที่มา service กับทางร้าน ไฟขึ้นตั้งแต่ 50,000 กิโลเราก็เคยเจอมาแล้ว ไฟขึ้นตั้งแต่ 70,000 กิโลเราก็เจอมาแล้ว บางคันไฟเพิ่งจะมาขึ้นตอนแสนปลายๆเห็นไหมครับ มันขึ้นอยู่กับการขับขี่ด้วยส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็คือการ service บำรุงรักษาไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่คุณใช้น้ำมันเครื่องที่คุณใช้ กรองอากาศดูแลหรือเปล่า มีความผิดปกติของระบบเครื่องยนต์อื่นๆใดไหมแล้วไม่ได้แก้ไขปล่อยทิ้งไว้เป็นต้น คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับ อย่างที่บอกตอนนี้สแกนมาแล้วเจอโค้ดอะไร P24A4 P24A4 ในส่วนของ PGM นะฮะชัดเจนนะครับ EPS ตัวล่างไม่เกี่ยวนะ EBB Electric Brake Booster ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ในส่วนของ P24A4 เนี่ย PM Accumulation นะครับ Quantity Excess นะครับ แปลง่ายๆตรงตัวครับ Excess มันแปลว่าเกินครับ ค่า PM ที่สะสมเนี่ยมันเกิน แปลมันแย่แล้ว มันเริ่มอุดตันแล้ว ไฟมันถึงเตือนครับ เพราะนั้นทางออกที่ดีที่สุดครับ การล้างเป็นทางออกแรกครับ ถ้าไม่ล้างก็ต้องเปลี่ยนครับ การล้างไม่ได้การันตีครับว่าต้องหายครับ แต่มีโอกาสหายครับ และมีโอกาสหายเกินกว่า 70-80% ใน Honda CRV Diesel พูดแบบนี้เลย เพราะรถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันเลย เพราะนั้นการล้างในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะไป service ที่ไหนก็แล้วแต่อยู่ที่ขั้นตอนอยู่ที่วิธีการทำแล้วกัน อันนี้เราไม่ขอพูดถึงแล้วกันว่าใครจะทำยังไง เอาเป็นว่ามีโอกาสหายและไม่หาย แต่ก็อยู่ที่ความสบายใจของเจ้าของรถนะครับว่าอยากจะทำที่ไหน นะครับ ในเรื่องของค่าแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปดูกันนิดนึง ระหว่างนี้คันนี้มีติดอย่างอื่นเพิ่มมาเนอะ brake booster control unit power circuit นะครับ plus B low voltage มีเรื่องแบตเตอรี่ ไม่ค่อยดีมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะฮะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูนิดนึง อันนี้จะเคลียร์เป็นข้อได้ แล้วก็รุ่นนี้ระหว่างนี้ไปดูกันหน่อย คันนี้เป็นตัว ออโต้ไฟออโต้ตรงนี้ จะเป็นรถที่เป็นระบบขับ 4 ตัวเลขที่ทำกันได้เนี่ยไม่ข้าม 140 นะครับ รถที่สมบูรณ์ 500 เมตร น่าจะอยู่ประมาณ 130 ปลายๆ จากที่เคยทดสอบกันไว้นะครับ นะฮะแต่ถ้าเป็นรถที่เป็นระบบขับ 2 ก็จะขึ้นไปมาสัก 143 42 ถ้าจำไม่ผิดไปครับ เดี๋ยวไปวิ่งกันดูว่าเป็นยังไง ความร้อน 89 ใช้ได้นะครับ บางคันเนี่ยเราเคยเจอตัวเลขความร้อนเนี่ย ไประดับ 95 นะอันนั้นก็แนะนำลูกค้าแล้วว่าให้ตรวจเช็คระบบ หม้อน้ำพัดลม coolant นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ เป็น all wheel drive นะครับ เช็คนิดนึง CRV เมื่อกี้ติดไว้นิดนึง CRV เนี่ย เป็นขับ 4 ถ้าเป็นตัวขับ 4 เนี่ย น้ำมันเฟืองท้ายมีนะครับ ก็คือใช้เบอร์พวก GL GL5 แล้วแต่จะเรียกแล้วกันเนอะเป็นน้ำมัน Limited Slip อะจะดีกว่า ถามว่าวันนี้น้ำมัน Limited Slip เติมในรถธรรมดาได้ไหมก่อนเติมได้ ง่ายๆเลยมันไม่ได้มีอะไรหรอก มันเป็นน้ำมันที่สเปคสูงกว่า เอาของสูงกว่า ที่ความหนืดเหมือนกัน ถ้าคุณเอาไปเติมรถไม่ได้มีอะไรเสียหายครับ นะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า ตัวน้ำมันเนี่ยอันนี้เขาจะเลี้ยวเข้าแล้วเนี่ย ขออนุญาตเลื่อนไปก่อน รถใหญ่เขาจะเข้าข้างหน้า ตัวน้ำมันเกียร์อันนี้แนะนำอย่างตัวเนี้ย เป็นขับ 4 ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็น CX-5 เนี่ยก็ขับ 4 All Wheel Drive เหมือนกัน แต่อันนั้นห้องขับ 4 ด้านหน้าเขาจะแยก น้ำมันเกียร์อัตโนมัติ ด้านหน้าเนี่ยมันเป็นห้องรวมกับห้องเกียร์ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเอาชัวร์คุณไม่มั่นใจในน้ำมันที่คุณจะมาเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนน้ำมันศูนย์แล้วต้องระบุด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นน้ำมันเกียร์อัตโนมัติของ Honda CRV ที่เป็นมีระบบนี้คุณควรจะต้องแจ้งกับแหล่งที่ซื้อน้ำมัน ไม่ใช่ว่าบอกเอาน้ำมันเกียร์อัตโนมัติ Honda มาใส่ แล้วก็ CRV แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นนู่นนี่นั่น แล้วถ้าเขาไม่รู้อย่าซื้อ ผมจำไม่ได้แล้วแต่ฉลากมันจะเขียนไม่เหมือนกัน ถามว่าน้ำมันอาจจะเหมือนกันไหมอาจจะเหมือนกันก็ได้นะ แต่ใครรับผิดชอบนะครับ ถ้าเกิดเติมแล้วผิดอ่ะ เพราะนั้น save ตัวเองเติมน้ำมันตามเบอร์ไว้ก่อนครับ และน้ำมันเกียร์ตัวนี้เบิกศูนย์แพงเกือบพันนะลิตรหนึ่งอะ แต่ถามว่าต้องเปลี่ยนไหมล่ะเปลี่ยนเถอะครับ และรุ่นนี้ไม่มีกองเกียร์อยู่ข้างในไม่มีกองเกียร์ให้ service นะครับ กองเกียร์อยู่ข้างในครับ service ไม่ได้ต้องผ่าเกียร์ทำเท่านั้นเพราะนั้นเวลามันอืดแล้วมันมีปัญหาแล้วจะลำบาก คราวนี้สิ่งที่เจออีกหนึ่งอย่างรู้สึกแอร์ไม่ค่อยฉ่ำ หรือเป็นเพราะว่า ผมเปิดโหมด sync ละแป๊บนึงนะอันนี้ปรับ21นะครับ นะฮะรู้สึกไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่ความร้อนปกตินะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดู boost นะครับว่า boost จะเป็นไงอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมดูประจำ boost จะต้องเต็มที่255 kPa นะครับ255 kPa เดี๋ยวรอชมครับ เซตหน้าใหม่นิดนึงครับ ขออนุญาตทิป B นะครับ2476.8เซต0ครับ เซต0ที่ระยะ188054นะครับ ป่ารอครับ ไปแล้วล่ะเหมือนจะมีจังหวะนิดนึง โอ้รอบท้ายไม่มีเลยเนี่ย ไม่ดึงเลยไปแบบยานยาน ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ไหม city ไปก่อนอ้าวไปขอไปหน่อย เนี่ยไม่มีแรงเลย300เมตรแล้ว อ้าวข้างหน้ารถเบรกพอดี400เมตรได้108อ้าว400เมตรที่108ก่อนครับ เบรกแล้วนะครับแอดมินเอา400เมตร108ก่อนครับ อืดครับ500เมตรคันนี้ ไม่เกิน120ครับแน่นอน หายไปเยอะเลยครับ นะฮะรถปกติเนี่ย เขาทำกันได้130อัพอยู่แล้วครับ นะครับ เนี่ยมาดู boost กันหน่อยเนี่ยดูเห็นป่ะ boost เป็นหยึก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 เลย boost ไม่ตึงด้วยเห็นป่ะสีส้มเป็นเส้น target ก็คือคำสั่งสีน้ำเงินเป็นเส้นที่ทำได้ครับดูรูปไว้เลยครับยึกยักยึกยักแบบนี้ นะฮะ ก็คือเทอร์โบทำงานได้ไม่เต็มที่แล้วเนื่องจากว่า ตัวไอเสียนะครับมัน flow ไม่ดีส่วนหนึ่งนะครับ นะแต่ถ้าเกิดอาการแบบนี้เกิดใน Mazda CX-5 เกิดใน Mazda 2 ดีเซล แล้วคุณปล่อยไปนานๆเนี่ยมันก็จะทำให้เทอร์โบเสียหายได้เช่นกัน เพราะว่าระบบมันแย่ครับต้องบอกแบบนี้วันนี้แบบบางที บางคนบอกเอ้ยทำไมเป็นแล้วมันเสียจุกจิกเยอะแยะไปหมดไปอุดไปตัดไปทิ้งระบบอันนั้นก็ส่วนหนึ่งคุณจะหนีปัญหาด้วยวิธีนั้นก็ได้ แต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ที่อยู่ๆมันจะมาเสียเนี่ยมันไม่ได้เสียเพราะว่า ของมันห่วยแตกนะในมุมนึงเนี่ยเราไม่ได้ service มันเอง นะครับ ผมกดอย่างนี้แล้วกันเนี่ยดูได้เลยกับรถเนี่ยโดยประมาณเดี๋ยวดูให้อีกทีหนึ่ง ไม่ต้องนับ500เมตรหรอก อันนี้ได้น้อยมาก คุณดูเลย boost ได้แค่นี้แล้วยึกยักยึกยักเลย ดูตัวเลขก็ได้เนี่ย ไม่ถึง255เลยนะ boost ยังไม่ถึงเลยได้245 230เนี่ยใกล้ระยะผมแถมให้เลยนะ เกิน500เมตรเช็ค120ครับ นี่กดเต็มกราฟแล้วนะ120ครับ ไม่ต้องไปลองอะไรเยอะเลยครับ นะฮะล้างได้เลยครับ ตันแน่นอนอ้าว มาดูความร้อนหน่อยไหม เนี่ย90โอเคความร้อนดีใช้ได้ ความร้อนดีใช้ได้ครับ เบรกโอเค ครั้งที่หนึ่งนะ เบรกครั้งที่สองก็โอเค เบรกที่สามโอเค เรื่องสั่นยังไม่พบนะครับนะฮะ คุณดูดิรถวิ่งแบบคนละเรื่อง หายไปเยอะ ไปดูไลฟ์เก่าๆตอนอื่นได้ครับเราถ่ายไว้เราก็ไม่ได้ลบนะฮะ ก็จะได้เป็นบรรทัดฐานในการอ้างอิงได้ครับไม่ใช่ มาทดสอบแล้วก็มาบอกว่ารถเขาไม่ดีโดยที่ พูดไปเรื่อยไม่ใช่นะครับไลฟ์เก่าๆมีนะครับเอาไป test เช็คไว้หมดนะครับ ไม่ลบครับ นะฮะ เพราะนั้น เราทำเนี่ยเราพยายามสร้างมาตรฐานในงานให้เราทดสอบแบบนี้เนี่ยเราติดป้ายแม่เหล็กนะครับรอบรถนะครับ นะฮะพยายามให้บนถนนสังเกตเห็นว่ารถกำลังมีการทดสอบนะครับไม่ได้ขับในลักษณะขับขี่ปกตินะครับ นะฮะ ให้เป็นข้อสังเกตจะได้ระวังกันด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อ่ะแต่ผมคาใจผมอยากได้ตัวเลขผมจะไปลองตรงนู้นแล้วกัน มา เอาให้มันชัดๆครับว่า120จริงหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวจะแบบเอ๊ะตัวเลขทำไมมันตัดไปตัดมาหรือเปล่า แต่อย่างเงี้ยยกเติมไม่มีแรงเลย อย่างเงี้ยแซงรถไม่ได้นะ อันตรายนะคันเร่งกดลงมาฟังเสียงนะเนี่ย คราวนี้ระบบไฟไม่นิ่งผมย้ำคันเร่งเสียงลมแอร์เปลี่ยนเลย แบตเตอรี่นานแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้ อันนี้หลังใหม่นะไม่เกี่ยวกับไม่เป็นอันตรายนะแต่ลองเช็คดู อ้าวมาเดี๋ยวลองอีกทีนะครับ เบรกเขาใช้ได้นะ มาผมเซตอีกทีหนึ่งเซตศูนย์ครับเรียบร้อยนะครับศูนย์แล้วนะครับ ข้างหลังพอได้ไหมครับ มีรถมาคันหนึ่งพอดีเลย อ้าวไปครับ เนี่ยครับกดหมดแล้วนะ ก่อนจะถึง 4,000 ไม่ถึง 4,000 ดีด้วยนะขึ้นยาก นี่คลิกเต็มพื้นแล้วเนี่ย 3,500 3,800 เอาไป100 เมตร เนี่ยท้ายไม่มาเลย400 เมตรแล้ว500 เมตร116เองด้วยเห็นนะนี่แถมให้นะเมื่อกี้นี้500 เมตร116เองนะครับตัวเลขจริงนะครับอืดมากเลยครับ ตัวเลขแบบนี้เคยเจอมาแล้วครับ ประมาณนี้แหละมีคนได้แบบนี้มาแล้ว ยังไงทำออกมาวิ่งดีกว่าเดิมแน่นอนแต่ถามว่าไฟจะหายไหมอย่างที่บอกครับอันนี้แนวโน้มคือแจ้งเลยครับว่าระบบเนี่ยอุดตันเยอะ นะครับโอกาสหายก็มีครับแต่ว่าการันตีไม่ได้นะครับเป็นสิ่งที่ basic สุดแล้วล่ะ เพราะว่าอย่าง turbocharger ของรุ่นนี้ ถ้าเทียบกันกับ CX-5 เลยนะ turbocharger นะของ CX-5 ที่เขาบ่นกันว่าแพงๆนะไม่ลงค่าแรงแล้วกันเนอะคุยกันที่ค่าของ นะครับ turbocharger CX-5 เนี่ย ค่าของเนี่ยอยู่ประมาณ 50,000 ปลาย เบิกละ 50,000 ปลายนะครับ 50,000 กลางแล้วกันนะ50,000 กลางนะครับประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเทอร์โบของ CRV ดีเซลเบิกใหม่ 170,000 ครับราคาที่ผมเคยเช็ค แล้วมันจะบอกอะไรได้ DPF ของ CX-5 ลูกหนึ่งก็ประมาณ 50,000 ก็เลยไม่รู้ว่า DPF ของ CRV Diesel อ่ะมันจะเป็นแสนหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่บอกไว้ให้เป็นข้อมูลนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นผม ก็คงล้างก่อนแหละครับ นะฮะแล้วการล้างเนี่ย เราก็พิสูจน์มาให้ดูแล้วกับผลงานน่าจะเป็น จะพูดถึง100ไหมล่ะเพราะว่าถึงแล้วนะวันนี้มีโอกาสถึงนะ เป็นร้อยแล้วล่ะเป็นร้อยลูกแล้ว นะครับเป็นร้อยลูกที่ล้างมาเนี่ยผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เลยนะล้างแล้วมีโอกาสจบเนี่ย เกิน 70% 78เกินด้วยเกิน80ด้วย แต่ตีให้80พอไม่ต้องไปตีสูงหรอก นะครับเพราะงานพวกนี้ ทำดีถ้าลูกค้าเข้าใจเสมอตัว แต่ถ้าเกิดทำออกมาไม่ work ผมพูดเลยนะ เขาก็มองว่าเฮ้ยช่างหลอกกินเงินเปล่ามันมี นะครับ โอเคนะคันนี้สรุปว่าอืดไปเยอะ สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับก็ได้เวลาไปทดสอบกันแล้วนะครับหลังจากที่ทีมงานถอดล้างชุดกรองไอเสีย DPF นะครับของเจ้า Honda CRV Diesel คันนี้ก็คันนี้เป็นเครื่อง 1.6 นะ 1,600 cc 188,000 กิโลเมตรคันเดิมนะครับตอนนี้ service ถอดล้างเรียบร้อยติดเครื่อง warm มาสักพักแล้วนะฮะอุณหภูมิน้ำอะไรต่างๆก็อยู่ในเกณฑ์ปกติเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ มีการ reset ระบบต่างๆนะครับแล้วก็เช็คอุณหภูมิไอเสียนิดนึง172 150 กว่านี่ปกติ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของ boost เทอร์โบกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ นะฮะไปดู boost แล้วกันเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ย CRV เนี่ยเราไม่ได้ถอดระบบน้ำอยู่แล้วนะครับนะเพราะนั้นมันก็จะเหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับถอดแค่ระบบไอเสียเท่านั้น ไป test กัน ฝนก็ดันตกซะงั้น นะฮะเอาพอประมาณแล้วกันเนอะ ไปแบบหวานๆก่อนนะ ตรงนี้รถเยอะ เป็นไง กราฟหัวตัดเลยนี่ แป๊บเดียวเห็นไหมครับสวยเลยเห็นไหม ไม่ยึกไม่ยักเหมือนตอนแรกละดีขึ้นละ นะครับ แต่ว่าก็ลูกค้าอย่าง Honda CRV Diesel เนี่ยเราเคยเจอละกล่องค่อนข้างจะฉลาดในการเรียนรู้แล้วก็ ต้องไปวิ่งสักแป๊บหนึ่งมันก็จะวิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ระหว่างนี้ผมก็ขออนุญาตระวังก่อนเพราะว่าฝนตกนะฮะไป กลับรถไปลองกัน คันเร่งเบากว่าเดิมชัดเจนครับยังไงก็ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ แต่จะออกมาได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวว่ากัน แรงกว่าเดิมแน่นอน เนี่ยครับผมขับเรื่อยๆดูกราฟเลยครับสวยกว่าเมื่อเช้าไหม กราฟนี่ไม่โกหกกันอยู่แล้วเนอะเมื่อเช้าขับนี่เป็นยึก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 เลยนี่อันนี้เป็น flat torque ได้เรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะว่า boost มันตัดเท่าเดิมนะครับเนี่ยเห็นนะ นะครับแต่ว่าก็ยังต้อง learning ระบบอีกสักนิดนึงแหละดูนะ ตัวสีน้ำเงินมันเป็นเส้นที่ทำได้กับสีส้มเป็นเส้นคำสั่งเส้นคำสั่งยังคงสูงกว่าพอสมควรนะครับ แต่เวลาตอบสนองก็มาอยู่นะเห็นนะกดปุ๊บมาเลยเห็นนะ ใช้ได้นะผมยกคันเร่งละ ชัดเจนนะครับว่าดีกว่าเดิมเปิดไฟหน้าแล้วกันจะได้นั่นหน่อย3 2 1ไปเอากดเลยจ้าไป เฮ้ย ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ100 เมตร80แล้วอ่ะ โอ้มีรถออกมาอีก300 เมตร120แล้วโอเคเร็วกว่าเดิมแน่นอน โอ้โหเข้าใจเลยดูแล้วดูสภาพดิ ทะเบียนไม่มี ท้ายกระบะยู่มาเลย เละอะครับ ไฟเฟยไม่มีเลย สัญญาณอะไรไม่มีเลย คือพร้อมพีชีพอะ กระจกหน้าแตก ตามนั้นตามนั้น อ่ะมีกระบะคันนั้นเป็นตัวแปรอยู่เลยทางขวาสุดอ่ะไปครับลองดูครับ100 เมตร 300 400 500 139ครับตรงปกนะครับ139ตรงปกนะครับกลับมาที่เดิมนะฮะที่ผมเคยบอกไว้ตั้งแต่ต้นไลฟ์ครั้งแรกเลยนะ ว่าจะอยู่ประมาณเนี้ย130ปลาย อันนี้ถือว่าใช้ได้เลย ได้139นะครับ500เมตรครับ ตอกเวลาส่งงานได้แล้วนะครับ เพราะนั้นเห็นความแตกต่างเลยนะครับ เมื่อเช้า ไม่ถึง120ให้120เลย10ให้120เลยด้วย ตอนนี้กลับมา19กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแต่จริงๆคือเกินครับกลับมา20นิดๆครับ ความเร็วที่เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ139ที่ระยะ500เมตรครับ กับ Honda CRV Diesel คันนี้เป็นตัวขับ4นะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดเป็นตัวขับ2เคยเห็นตัวเลขกันมาแล้วก็มา142 143ก็มี ขึ้นไปได้อีกนะครับ แล้วก็เครื่องแค่ 1.6 ลิตร 1,600 ซีซีก็จริงแต่ทำไมอัตราเร่งออกมาได้ดีเพราะว่า เขามีเกียร์อัตโนมัติถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เกียร์9 speed ไหนขอลองเล่น Paddle Shift หน่อย ใช่เดือน D7 D8 น่าจะความเร็วไม่ได้เนี่ยต้องเร็วอีกหน่อยหนึ่ง นะครับเขาไม่ให้ D7 D8 มี9เห็นไหมครับ D9 ครับ ชัดเจนนะมี9เกียร์ พอเป็น9 speed เนี่ย มันเลยได้เปรียบนะครับในเรื่องของ การทำอัตราทดในช่วงเขาเรียก overdrive นะฮะก็คือความเร็วท้ายๆที่ เกินกว่า1รอบเครื่องยนต์จะหมุนแล้วทำความเร็วขึ้นมาได้1ต่อ1มันกลายเป็นได้มากกว่านั้น นะครับเครื่องยนต์หมุน1รอบ ในสัดส่วนความเร็วที่ออกมาไม่ได้เป็นตาม1รอบแล้วนะครับ นะฮะ มันหมุนได้เร็วกว่านั้นนะพูดแบบนี้แล้วกัน นะครับเพราะนั้นชัดเจนนะครับนะฮะส่งงานนะครับคันนี้ CRV Diesel 188,000 กิโลเมตรท่านใดก็ตามที่ใช้รุ่นนี้อยู่แล้วเจอปัญหาอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นกินน้ำมัน แรงตกหรือแม้กระทั่งไฟโชว์แบบคันนี้ ลองล้างดูก่อนครับ นะฮะอาจจะไม่ได้แบบการันตีว่าหาย 100% แต่โอกาสหายมันมีเกิน 70% แน่นอน นะครับเราใช้เวลาเช้าเย็นแบบนี้แหละนัดเข้ามาตอนนี้เราส่งงานกันนี่เห็นไหม นาฬิกาตรงปะเนี่ยเดี๋ยวตกใจเลยใช่นาฬิกาก็ตรง นะครับลูกค้ามาตอนเช้าเนี่ย ประมาณ 3:30 4 โมงเนี่ยลงทดสอบอะไรเสร็จนะครับแต่คันนี้ถือว่าเร็วแต่โดยเฉลี่ยทั่วไปหน้างานเนี่ยเราก็จะแจ้งลูกค้าเลยว่า ขอส่งเป็นช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็นไว้ก่อนนะครับเพราะบางคันน็อตติดต้องเข้าใจก่อนบางคัน งานมีปัญหาหน้างานนะครับอย่างคันนี้ไม่ติดอะไรก็เร็วนะฮะขอบพระคุณนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปกับ V9 Race Shop ครับสวัสดีครับนะฮะสนใจก็ถนนสุวินทวงศ์ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ